สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้า Good morning สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวเช็คอินบอก เรามาเติมกาแฟยามเช้านี่ครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ จี โอ Go แต่ร้านนี้ชื่อโก
น่ารักมาก
<laughs> น่ารักมากเมนู
เมนูน่ารักมาก เขาจะบอกตั้งแต่กาแฟคืออะไร แล้วก็มีเมนู
ธรรมชาติ มิตรภาพ วิถีชีวิต ผู้คน เรื่องราว สิ่งที่ได้พบเจอ คือประสบการณ์และการเรียนรู้ที่ได้จากการเดินทาง สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนไปให้ถึง ผู้หวานรายงานตัวครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่โก้ก็มีเรื่องเล่าอีก เมื่อเมื่อกี้ออกจากที่พักมาเนาะ ไม่ก่อนที่ออกจากที่พักพี่โก้ก็หาร้านกาแฟที่เราจะนั่งเนาะ ทีแรกพี่โก้ก็กดดูร้านนี้แหละว่าโกกาแฟเนี่ย ชื่อคล้ายๆกันเนี่ยชื่อคล้ายๆกันกับพี่โก้พี่โก้ก็จะมานั่งแต่ทีนี้ มันจะมีร้านกาแฟอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้ที่พักที่จะวนพอดี เราก็ กดไปที่นั่นเออกด จี พี เอส ไปที่นั่นผลปรากฏว่าร้านนั้นยังไม่เปิด แล้วร้านเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เรากำลังจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วเราก็ <laughs> ที่นี่พี่โก้ปวดท้องเข้าห้องน้ำพี่โก้ก็ไม่ไปตามทางที่ จี พี เอส บอกพี่โก้จะหาห้องน้ำเข้า ก็เลยเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็มาเจอร้านเนี่ย ร้านที่พี่โก้
เจอตอนแรก
เจอตอนแรกในในในที่ที่ค้นหา แค่นี้แหละ เล่าให้ฟัง
มันคือมันคือ สิ่งที่เราเราคาดเดาไม่ได้อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็จะเจอ
มันก็เลยทำให้เรายิ่งแบบปลื้มปิติสุขใจแล้วก็บรรยากาศในร้านที่เห็น
น่ารักมาก
สวยงาม ยกโชว์หน่อยนิดนึง
เดี๋ยวค่อยภาพนิ่งโชว์แล้วกัน
เอาให้เห็นป้ายหน่อยนะ
เนาะ
โน่นนะ
เห็นอยู่เนี่ย อ่ะ เนี่ยค่ะ
ธรรมดาเป็นพิเศษครับ
อืมนั่นแหละ
เหมือนเรา ทำความธรรมดาให้ให้เป็นให้เป็นเรื่องที่พิเศษให้เป็นเรื่องที่ ที่น่าประทับใจ เราประทับใจในทุกเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเช้าพี่โก้ก็ตื่นขึ้นมาอยู่ดีๆพี่โก้ก็ ก็ดูภาพที่ที่ที่เราไปไปมากัน เนี่ยทริปนี้ตั้งหลายทริปเรื่องพี่โก้ก็คิดว่า มันก็มีหลายๆที่ที่ที่แบบเราก็ไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย พี่โก้ก็ได้เลยได้คิดแคปชั่นใหม่ อะไรนะน้องที่พี่โก้พูดเช้าอ่ะ เราเราเราไม่ได้ไปในที่ที่ดีที่สุด ของใคร
ใคร
แต่ที่ ที่เราไปคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรา ก็บันทึกแคปชั่นนี้ไว้ว่า เราไม่ได้ไปในที่ที่ดีที่สุดของใคร แต่ ทุกที่ที่เราไปคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเรา
นั่นคือจงยินดีกับสิ่งที่เราได้เจอแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
สิ่งที่เราได้พบสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราได้กินอะไรเงี้ยค่ะมันคือความโชคดีมันคือเรื่องง่ายๆที่อยากให้ทุกคน
เนี่ย
คิดทุกวินาทีว่าเฮ้ยโชคดีจังเลยเราตื่นขึ้นมาได้กินกาแฟอร่อยๆเราตื่นขึ้นมาได้เจอคนรักอะไรเงี้ยเราตื่นขึ้นมาได้มีเสื้อผ้าดีๆที่เราเหมาะกับเราเหมาะสมกับเราใส่อะไรเงี้ยค่ะให้ชื่นชมกับทุกอย่างขอบคุณที่เราได้ลืมตาได้มีลมมีลมหายใจเราก็ได้ทำสิ่งที่เรารักนะบางคนรักที่จะอยู่บ้านบางคนรักที่จะท่องเที่ยวบางคนรักที่จะทำงาน
ไอ
นั่นคือชีวิตวิถีชีวิตผู้คน เรื่องเรา
เรื่องเรา ของใครของมัน
ตาม <laughs> ตาม <laughs> ตามแคปชั่นของเรา
แต่นี่คือวิถีของเราครับและก็เป็นวิธีการของเราในการ จัดการความคิดผลิตความรู้สึกดีปลุกพลังสร้างกำลังใจและวันนี้เราก็มาปลุกพลังให้ตัวเองปลุกพลังให้ ให้ผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามาชมให้มีให้มีกำลังใจให้มี พลัง ในการดำเนินชีวิต
ถามว่าพลังคืออะไรทำไมเราต้องสร้างในทุกๆวันเราต้องมีกำลังค่ะเพื่อทำงานเพื่อเดินเพื่อยิ้มเพื่อหัวเราะเพื่อกินข้าวนั่นคือ
คิดอะไรไม่ออกคิดพลังไม่ออกดูลูกโป่งถ้าเราเป่าลมยิ่งแน่นยิ่งแน่นมันก็มีพลัง
เออ
ถ้าเราแบบห่อเหี่ยวจิตใจห่อเหี่ยวมันก็ไม่มีพลังเช่นกัน
แค่นั้น
สาระเล็กๆน้อยๆพบกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้า